พี่ปานีส่งกระเป๋ามาให้อีกแล้วตื่นเต้นคือแบบตอนแรกที่ได้รับพัสดุมาคือแบบตกใจมากว่าคืออะไรแต่คือพอเห็นกล่องก็คือรู้เลยว่าต้องเป็นของพี่ปานีส่งมาให้แน่ๆเพราะว่ารอบแรกอะที่พี่ปานีส่งมาแบมมาให้ก็คือเป็นกล่องอย่างนี้เลยแล้วมีสองกล่องด้วยนะรอบนี้รอบนี้คือเขาส่งมาให้สองกล่องอะแกเขาส่งมาให้สองกล่องอะเดี๋ยวมาเปิดดูกันทีละกล่องเลยดีกว่านะคะทุกคน มาเปิดดูกันทีละกล่องว่า เออข้างในเนี่ยมันจะเป็นอะไรนะคะเป็นกระเป๋าลายอะไรนะทุกคน ก็คือเขาแพ็คมาอย่างดีเลยอะ มาดูพร้อมๆกันเลยนะทุกคน ตึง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  โอ้โห เธอ ไม่ใช่แค่กระเป๋าหรอ มีเสื้อด้วย มีเสื้อด้วยแล้วแถมยังเป็นแบบ ลายฉันกับน้องแบมเป็นแฟนอ่านฉันกับน้องแบมเมื่อกี้ นี่น้องแบมนี่สารที่ถ่ายหนึ่งต่อหนึ่งด้วยกันกล่องนี้มีอะไร กล่องนี้มีอะไร งงไปเลยโอ้ยคือแบบเกรงใจมากพี่เขาส่งมาให้เยอะมากอะทุกคนคือแบบ คือแบบ เยอะเกิน อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นกระเป๋า กับพี่มาร์คแล้วมีเสื้อด้วย แก อ่ะ คือพี่เขาส่งมาให้เยอะมากทุกคน เยอะจริงๆ มีทั้ง กระเป๋า ที่ถ่ายรูปคู่กับน้องหนึ่งต่อหนึ่งกับน้องแบม กระเป๋าหนึ่งต่อหนึ่งกับพี่มาแล้วก็มีเสื้ออีกเธอแล้วดู fan art ฉันกับพี่เป็นนางงามน่ารักมาก นี่น่ารักมาก น่ารักมาก น่ารักสุดๆ น่ารักมากอ่ะ ดูกระเป๋า โคตรน่ารักเลยอ่ะอุ้ยโคตรน่ารัก โคตรน่ารักเลยอ่ะ น่ารักมากอ่ะดูดิ ดูดิแล้วเสื้อผ้าเนื้อดีเป็น cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะแบมแบมใหม่ น่ารักมาก น่ารักสุดๆอ่ะดูดิ ดูลายดิ ดูลายดิทุกคน นี่ ดูดิ โคตรน่ารักเลยอ่ะ ดูนี่ มาร์คใหม่ นี่เสื้อก็คือแบบน่ารักมากน่ารักแบบ น่ารักจริงๆอ่ะทุกคนขอบคุณยังไงขอบคุณพี่ปานีมากเลยนะคะขอบคุณพี่ปานีมากๆเลยที่ส่งกระเป๋า สวยๆแล้วก็เสื้อมาให้นะคะขอบคุณมากๆจริงๆคือแบบหนูเกรงใจมากเลยพี่ คือพี่ส่งมาให้หนูเยอะมากเลยอ่ะแล้วคือเสื้อดูดิ ส่งเสื้อมาให้ใช่ปะ มีเสื้อพี่มาร์คเสื้อน้องแบมมีกระเป๋าอีกเนี่ย คือแบบ เยอะมากแบบเยอะมากๆอ่ะส่งมาให้หนู ขอบคุณมากขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอให้พี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้พี่ประสบความสำเร็จขอให้พี่เจริญเจริญขอให้พี่รวยๆขอให้พี่ แบบเมนรักเมนหลงคือกดบัตรอะไรก็ขอให้ได้ขอให้แบบมีความสุขมากๆอุ๊ยเสียงมาแล้ว ขอบคุณมากเลยค่ะ คือแบบสวยมากน่ารักมากชอบมากชอบทุกอันเลย กระเป๋าก็ชอบนี่กระเป๋ามีสอง กระเป๋าล่าสุดพี่ปานีให้มาทั้งหมดสี่ใบแล้วเสื้ออีกสองตัวคือแบบโคตรเกรงใจเลยขอบขอบคุณมากๆจริงคือแบบขอบคุณมากเลย คือแบบดีใจมากคือเสื้อคือใส่พอดีอะน่ารักมากไงก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย